สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าสัปดาห์นี้นะคะมาพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอาหารดีมีประโยชน์ ทั้งห้าหมู่มีอะไรมั่งคะ หมู่ที่หนึ่งก็มีโปรตีนนะคะ เนื้อสัตว์ไข่นมถั่ว หมู่ที่สองก็มีคาร์โบไฮเดรตมีข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันนะคะ หมู่ที่สามนะคะก็มีวิตามินนะคะ เกลือแร่ต่างๆนะในพืชผักใบเขียวนะคะ แล้วก็หมู่ที่สี่ก็คือวิตามินจากผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็หมู่ที่ห้านะคะ จากไขมันทั้งไขมันจากสัตว์และไขมันจากพืชนะคะ ต่อมานะคะ ในแต่ละวันนะคะ เราก็จะทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ มีทั้งในผัก ในผลไม้ เนื้อสัตว์ แล้วก็ข้าวที่ให้พลังงานนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะว่าเราทานครบหรือเปล่าแต่ละวันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นผลไม้ เป็นผัก เป็นเนื้อนะคะ เนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ ที่เด็กๆชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ ให้ดูว่าในภาพนี้มีอาหารอะไรนะคะ ที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ที่ดีต่อร่างกายเราแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นอาหารของเรานะคะ ที่เราทานทุกวันเราดูนะคะว่าครบ ทั้งห้าหมู่หรือเปล่านะคะ ที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและอบอุ่น เด็กๆอย่าลืมนะคะ อาหารดีมีประโยชน์ เราต้องทานให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ ร่างกายเราจะได้แข็งแรง แล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ